วันนี้เรามาจุ่มใช่ไหมมีงานเรามาจุ่ม
อ่าเรามา
ไหนเราไปดูซิมีอะไรบ้างวันนี้ เราอยากได้ชินจังใช่ไหม ชินจังตัวกระดึบกระดึบ
กระดึบกระดึบ
ถ้ายกบล็อกนี่คือจบแล้วนะครับคุณพี่ยกบล็อกนี่คือจบแล้วนะเอาทางบล็อกซื้อทางกองได้ครบไป
ไหนหนูลองบิดให้ดูซิ
ได้ดี พันสามเองอะไม่แพง เนี่ยเดี๋ยวไปหยิบมาให้เหลือกล่องสุดท้ายแล้วด้วย
น้องง่วงนอนแล้วก็มิกกี้ตัวนี้ เล็งตัวนี้ไว้เดี๋ยวดูซิว่าได้ตัวไหน
นอนไหมคะ
นี่กำลังจะ
อยากรู้ว่าตัวเองจับได้เปล่า
โอเคไหนลองดูซิแกะซิ
หัวดึงตรงไหนอะเนี่ยหรอ
ไหนหนูก็แกะจนจะสุดอยู่แล้วเนี่ย
นี่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่
ไม่ใช่ใช่
นอน ในที่สุดก็ได้มา
โอเคเก็บก่อนเดี๋ยวคนเขาไม่ซื้อเขารอตัวนี้กันเยอะมาก พอแล้วพอแล้วเก็บใส่กล่อง ไหนดูซิว่ามันเบาจริง คือตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเบามากเบาแบบเบาไปเลย โอเคมา
อ่ะ
ตัวอีกอีกตัวหนึ่งมิกกี้
ลองด้วย แกะเลยเหรอ
ใช่สิ ดูซิตัวไหน อุ้ย
อุ้ยได้ตัวที่ตั้งใจหมดเลย
เป็นตัวนอนขอบคุณนะคะ อุ้ย
ได้ตัวที่ตั้งใจเลย
ถูกใจมากเลย
ให้แกะไหม
แกะได้หรือไม่ต้องแกะก็ได้ก็คือได้ตัวนี้เลยพระเอกของเรื่อง เด้
น้องน้อง
เย้ โอเค วันนี้เรามากับดวงนะคะ
ใช่ แล้วของฉันแกะไหม
ของหนูหนูรู้อยู่แล้วนี่ อ่ะของคุณปู ของคุณปูจะเป็นตู้นี้นะ
อันนี้อันนี้จากดาวนั่ง
โทษนะคะ
เพราะว่าเวลานี้มันมันเรืองแสงกันได้
ของคุณครูเขาเล็งตัวนี้ไว้ โอเค
ทำไมทำไมเริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูสิ
ชัวร์ป้าบ
ชัวร์ป้าบฐานแน่น
ชัวร์ป้าบจ้ะ น้องเห็ดจ้ะ
ๆ น้องเห็ดแน่นอน
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่ามันมันมาแล้ว
ดึงดึง น้องเห็ด
น้องเห็ดจ้า
ถูกใจคุณครูเขาโอเค
บ๊ายบาย